ถ้าคุณอยากให้เขาทักกลับมาหาคุณ คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่ามีความสงสัยเกี่ยวกับ ตัวของเราครับ มีความสงสัยเกี่ยวกับสถานะของเราครับ มีความสงสัยเกี่ยวกับการพัฒนาของเราครับ เพราะมันจะไปคนเราเวลามีความสงสัยสิ่งใด จะอยากรู้เรื่องราวสิ่งนั้นมากขึ้นครับ คือมันพลิกเกมให้เขาต้องวิ่งไล่ตามเรา หลังจากนี้มันพลิกเกมให้เขาต้องมาส่องโซเชียลมีเดียของเรา หลังจากนี้มันพลิกเกมให้เขาต้องสืบเสาะเรื่องของเรา หลังจากนี้ แต่ดูเหมือนวันนี้เป็นฝ่ายเรามากกว่าที่ต้องไปสืบเสาะเรื่องของเขาครับ วันนี้ดูเหมือนว่าเป็นฝ่ายเรามากกว่าครับ ที่ต้องวิ่งไล่ตามชีวิตของเขาครับ คนชนะคือคนที่รู้มากกว่าครับ คนชนะคือคนที่ไม่วิ่งไล่ตามครับ คนแพ้คือคนที่ต้องวิ่งไล่ตามครับ คนแพ้คือคนที่ต้องตามสืบครับ คำถามคือวันนี้คุณเป็นคนแพ้หรือ คนชนะครับ คนไม่สงสัยในตัวของเรา มันไม่ทักมาครับ เขาไม่ขอคืนดีหรอกครับ เขาคือสุดท้ายแล้วเขาจะมองว่าเราไร้ค่า
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง เจ็ด ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ